เอาลวดเนี่ยพันๆกันไว้นะคะ ลวดอันนี้ทำดอกไม้ แล้วตอนนี้มันขึ้นสนิม ก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เอาถุงปุ๋ยเนี่ยค่ะ ตัดอ่ะไหนเปิดให้เห็นสิเอ่อตัดให้มัน โป่งทั้งสองข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งไม่ต้องมัดนะคะ กล้วยไหมคะ นะคะ เห็นปีกล้วยเอา เอาถุงเนี่ยสวมเข้าไปค่ะ สวมเข้าไปให้มันเลยหวีกล้วยนะคะ ให้มันเลยหวีกล้วยค่ะ แล้วก็เอา เอาลวดมัด ค่ะ อ่าโอเคเอาลวด ค่ะเส้นเดียว เออเอาลวดมัดทางนู้นไว้มัดด้านเดียวนะคะ มัดวันด้านเดียวค่ะอีกด้านหนึ่งปล่อยไว้ค่ะ ไม่งั้นกระรอกจะกินค่ะ บางบ้านเนี่ยยัง ยังอ่อนๆอยู่เลยกินหมด นะคะ ค่ะมัด มัดให้มันเลยหวีกล้วยนะคะ มีปีค้างอยู่ไว้นะคะต้องตัดทิ้งนะคะไม่งั้นมันจะแย่งอาหารนะคะปีกล้วยตัดระวังนะคะอย่าให้มันโดนเสื้อ ยางมันติดมันจะละ
ถ้ามันเอาไม่ออก
ติดกันค่ะ เราไม่ห่อเดี๋ยวกระรอกจะกินนะคะเห็นไหมคะ เขาก็เอาถุง ปุ๋ยเนี่ยค่ะ สวมเข้าไปนะคะ ถุงปุ๋ยอันนี้จะหนานะคะ สวมไปแล้วก็ปล่อยอีกชายไว้เห็นไหมคะกล้วยจะอยู่ข้างในนะคะ กระรอกเข้าไม่ได้หรอกค่ะแล้วก็มัดไว้ เดี๋ยวค่ะ กล้วยห่อแล้วนะคะกระรอกเขาจะเข้าไม่ได้นะคะ สรุปแล้วมีสี่หวีค่ะ ตรงนู้นอีกหวีหนึ่ง ตรงนู้นอีกหวีหนึ่งเห็นไหมคะสี่หวีค่ะ นะคะนู่นอีกหวีหนึ่ง ไหนอะ นู่นค่ะอีกหวีหนึ่งเขาสุดแล้วนะคะต้องตัดทิ้งนะคะเขาจะแย่งปุ๋ยเปล่าๆนะคะ
คะ
น้ำดอกไม้ค่ะ ดอกออกลูกนะคะ อันนี้เป็นกระจุกเลย เห็นไหมคะ เป็นกระจุกเลย ชมพู่เพชรบุรีป้าน้องค่ะนะคะ
บ้าน
เขายังไม่ดกนะคะเพิ่งเอามาปลูกปีที่แล้วค่ะ วิทิเลียค่ะ วิทิเลียอันนี้ของอเมริกานะคะ ช่อจะไม่ยาวค่ะ ช่อจะไม่ยาวค่ะ ช่อเขาจะไม่ยาวนะคะ